เอามาหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอามาเลยค่ะจุดอันเดียวก็ได้
พอดีลมช่วยเป่า
อ่ะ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 
เทวดาช่วยเป่าครับ
ถูกลอตเตอรี่ อ่ะอีกอีกเอาอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
หนึ่งสองสาม
ขอให้คุณครูผอเฮงเฮงรวยรวย
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ปีใหม่
เป็นเศรษฐีเหรอคะ
พวกเราก็ถูกด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าพวกเราซื้อก็ถูกเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ทีนี้ให้คุณครูผอมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะแล้วอยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะคะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 ฟังวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีแบบนี้อีก แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ครูไม่ได้ไม่ใช่วันเกิดครูอีกนะ ก็จะมีวันเกิดของ ไม่บอกนะครับเพื่อนเพื่อนก็จะมาเออเพื่อนก็จะมาเลี้ยงพวกเรา พอดีวันนั้นโรงเรียนเราก็จะจัดงานวันคริสต์มาสและวันปีใหม่ก็พอดีเลยนะครับพวกเราก็เตรียมพร้อมไว้ทีนี้ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับรองเท้าใส่เกิบด้วยนะครับใส่รองเท้าด้วย ไม่ใส่ก็เอาจะขึ้นอาคารก็ถอดขึ้นอาคารและอีกข้อนึงพวกนี้ใส่แมสมาทุกคนนะครับ โอ้มาแล้วเปิดเพลงเต้นต่อเลยคุณจอย